สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรียนมานะคะก็จะพาทุกคนมาชมชีวิตประจำวันค่ะย่อๆแบบสั้นๆนะคะคาราเบลคลิปเต็มค่ะมาวันนี้นะคะแม่จ๋าก็อยากไปตลาดเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะแม่จ๋าก็บอกว่าไปส่งแม่ไว้ตลาดนอนอยู่แถวนั้นนะคะเดี๋ยวแม่จะกลับมาพร้อมพ่อไปส่งไว้ให้พอที่จะไปส่งนะคะรถบ่มีน้ำไม่มีน้ำมันค่ะดังนั้นนะคะก็ต้องมาเติมก่อนมีแกลลอนน้ำมันนะคะก็ไปซื้อมาเติมไว้ค่ะเห็นกลวยค่ะไม่รู้ว่ากลวยอยู่ไหนไม่รู้ว่าพ่อเก็บไว้ไหนก็เลยปาดปากขวดมาปาดขวดมามันก็เล็กนะคะสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะลนลานหกไม่ไหวบอกว่าพอพอหยุดเถอะไปต่อไม่ได้แล้วมันก็พอที่จะไปส่งได้อยู่ค่ะน้ำเสร็จแล้วนะคะดูน้องกัปตันกับมะปางสิคะทาแป้งดูบ่ได้อีหยังกับบ่ฮู้อาบน้ำเสร็จนะคะก็ทาแป้งหวีผมแบบนี้เลยค่ะดูสิคะน้องกัปตันทาแป้งสะเลอะเสื้อผ้าไปส่งแม่จ๋ากลับมาแล้วนะคะก็จะมาทำงานบ้านต่อเลยนะคะจานเยอะมากเลยค่ะกองไว้เบ้อเร่อเลยค่ะเหมือนรอคนคนเดียวมาล้างค่ะคนล้างประจำก็ต้องเป็นหนูสิคะหนูก็จะมาล้างจานหลังเลิกเรียนนะคะขัดขัดไปนะคะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จเองค่ะก็บ่นอยู่แต่ก็ล้างนะคะ
หลังเลิก คร่าวๆ แต่เต็ม เลิกเรียน หนูก็ไปเปลี่ยน พ่อทำงาน และให้นอน มัน ก็ แต่ไม่เห็น แต่ แม่จ๋า แต่น้ำ เด็กอาบ แป้ง เด็ก หลังจาก บอกเลยค่ะ แน่นอน ถูๆ ล้างไปด้วยนะคะก็จะพาทุกคนเมาส์มอยนอกเรื่องไปด้วยเลยค่ะ
มาดูแต่ล้างจานอย่างเดียวเดี๋ยวจะเบื่อนะคะกับยายตอนนี้นะคะก็กลับแล้วเมื่อวานนะคะกลับตอนเช้าเลยค่ะลุงลงมาถึง7
ตา กลับค่ะ
โมงเช้าเสร็จนะคะก็ออกไปตั้งแต่9
ข้าวเช้า
โมงเช้าเลยกลับเร็วเลยค่ะไม่เหมือนอย่างที่คุยไว้เลยบอกกันว่านะคะว่าจะมาเย็นวันจันทร์ค่ะแล้วก็มานอนค้างคืน1คืนและจะกลับเช้าวันอังคารนะคะวันจันทร์นะคะลุงก็มีนัดกับหมอค่ะกว่าจะตรวจเสร็จกว่าจะรอหมอโรงพยาบาลคือช้าช้าอีกลุงก็เลยได้มาตอนเช้าวันอังคารมาถึง7
เร็ว แรก แต่วัน ก็เตา
โมงเช้านะคะกินข้าวเสร็จก็รีบกลับเลยค่ะนะคะต้องไปทำงานค่ะต้องไปทำงานแล้วนะคะที่ภูสิงห์แต่ก่อนทำกันทะลักนะคะเดี๋ยวนี้เปลี่ยนทำงานนะคะไปกรีดยางที่ภูสิงห์ค่ะดังนั้นก็ต้องรีบไปนะคะมีงานที่ต้องไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกลับไว้ให้ทุกคนดูนะคะแต่ยายก็บอกไว้ล่วงหน้าแล้วอาจจะกลับเร็วนะคะเลิกเรียนมาก็ไม่เห็นหรอกถ้าไม่กลับช่วงเช้าก็กลับช่วงเที่ยงถึงยายมากเลยนะคะยายกลับมาแล้วยายก็โทรมาหานะคะยายก็โทรมาหาก็คือได้คุยกันอยู่ค่ะว่าคิดถึงยายไหมคิดถึงยายไหมก็บอกว่าคิดถึงคิดถึงมากๆเลยบอกว่าเดี๋ยวปิดเทอมเด็กๆปิดเทอมยายจะมาใหม่ว่ายายจะมาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนกว่าเลยตอนนั้นนะคะลุงลงก็จะปิดหน้ายางแล้วก็มาอยู่บ้านค่ะแล้วก็จะมีคนมาเฝ้าบ้านให้นะก็จะได้มาอยู่กับหนูค่ะจะได้มาอยู่ด้วยไปด้วยนะคะพูดไปด้วยทำไปทำมาจะเสร็จแล้วจ้าทั้งจานเยอะเลยนะคะแสดงว่าไม่ได้ล้างตั้งแต่เช้านะแม่จ๋านะคะแม่จ๋าต้องไปขายของด้วยค่ะต้องไปเฝ้าร้านขายของนะคะดังนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาทำช่วงเช้าแม่จ๋าก็จะล้างให้ตลอดนะคะพอเย็นมาถ้วยก็จะมี
เพราะค่ะ ไปที่ละ เลยไม่ถาม ว่ายายแหละ บอกเลยว่าคิด ก็ถาม ค่ะ ก็ ยายบอกนะคะ เพราะค่ะ นางคะ ทำไป ทั้งหม้อ ว่าเนี่ย แต่ปกติค่ะ
2-3 ใบไม่นั้นก็ไม่จะได้มาล้างแค่ตอนเลิกเรียนแล้วก็ล้างตอนเย็นก่อนที่จะเข้านอนหนูนะคะมีซิงค์ล้างจานค่ะก็จะล้างไว้ตั้งแต่ตอนเย็นตื่นเช้ามาจะได้ไม่ต้องล้างนะคะเราว่างแล้วก็ไปทำอย่างอื่นเลยเหลือนะคะแล้วมีกลิ่นเหมือนมันจะบูดด้วยค่ะน่าจะตอนเมื่อเช้าเอามาสาดนะคะเอามาหวานให้ไก่กินค่ะแปรปรวนนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวค่ะตกลงจะอะไรกัน FC ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเป็นห่วงค่ะนะคะเลี้ยงไก่แต่ก็ไม่ได้จับกินเลยค่ะมีแต่ซื้อไก่กินค่ะไม่เคยจับไก่กินเลยนา
ก็มีค่ะ บ้านค่ะ และมีเวลา ข้าวค่ะ เอา พรุ่งนี้อากาศ แน่ ที่บ้านนะ ว่าไม่
นหลายปีถึงจะกลับเนื่องจากนะคะ
กินหนึ่งตัว
ไก่ก็มากินข้าวบ้านหนู เพราะว่าก็ไม่ได้เลี้ยงหมาค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีหมาทางอื่นนะคะ มีหมาที่แบบหมาบ้านคนอื่นนะมากินไก่ด้วยนะคะ
ก็มี
ไก่เวลามันมากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะกลับไปนอนเล้าคนอื่นค่ะ กลับไปอยู่บ้านคนอื่นกันนะคะ
ก็เหมือน
ไม่มีหมาหนูค่ะ เพราะว่าน้องเป็นคนชอบหยอกเคยเอามาเลี้ยงแล้วนะคะ
เพราะหมามาก
แล้วก็ไปให้คนอื่นเลี้ยงแทนค่ะเป็นคนชอบหยอกหมามากเลยค่ะ
เพราะว่าน้อง
ชอบกวนหมาเคยโดนหมากัดหมาข่วนมาแล้ว แต่ดีที่มันกัดไม่เข้าก็ไม่ค่อยชอบเลี้ยงค่ะ
นั้นนะคะ
แต่ก่อนเลี้ยงนะคะ แต่หมาก็ตายแล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้เลี้ยงคลิปกันต่อเผานะคะเผาก็มาให้หนูสอนการบ้านเลยค่ะ
มาพูดเรื่อง ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่สอนการบ้านประจำเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์คือครูให้การบ้านเยอะมากได้อยู่นะคะ
ดีที่สอน
เพราะว่ามันก็เป็นความรู้แบบพื้นฐานเบื้องต้นของเด็กป .3 ป
ถึงพาวอยู่ป
.3 นะคะ ส่วนหนูอยู่ม.3 ก็พอสอนได้ค่ะ บวกลบคูณหารทำไปแล้วก็มีแบบฝึกหัดอื่นๆด้วยค่ะ
ว่าน้องก็
เป็นเด็กป .3 นะคะ เป็นคนคิดช้าทำช้าค่ะ ดังนั้นก็ต้องคอยบอกคอยสอนนะคะพูดถึงแล้วนึกถึงตัวเองตอนเด็กๆเลยค่ะ ยิ่งช้ากว่าน้องอีกคือแบบในสมองไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่กลับบ้านก็พอที่จะปรับปรุงตัวนะคะ
โตขึ้นมา
ก็คือปรับปรุงตัวกับสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็พยายามตั้งใจเรียนค่ะ
มีความรู้
ก็ดีเหมือนกันนะคะ อาจจะจำไม่ได้บ้างหรือจำได้บ้าง แต่อย่างน้อยก็พอที่จะมีพื้นฐานมาสอนเด็กๆนะคะ มีพื้นฐานเอาตัวรอดได้บ้าง
ก็
แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงในชีวิตจริงสอนน้องนะคะ
ก็ไหม
สอนพาวนะคะมะปางนะคะ
น้อง
ไม่ได้แบบค่อยให้สอนเลยค่ะ คือน้องทำเองหมดเลยนะคะ แบบเป็นคนคิดไวหัวไวเองทำเสร็จตั้งแต่วันแรกนะคะ
เองทำ
อย่างเช่นหยุด 5 วันนะคะ น้องทำเสร็จตั้งแต่วันที่ทำเองนะคะ
คือน้องทำเลยค่ะ
ถ้าไม่รู้จริงๆ น้องก็จะถามค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะให้พ่อสอนนะคะพี่สอนค่ะ
ค่อยให้พี่
พี่สอนทีไรจะหยุมหัวกันทุกทีคนนึงก็ทำในแบบของตัวเองพยายามอธิบายนะคะ
หนึ่งก็จะ
ดังนั้นน้องก็จะชอบทำเองค่ะ แล้วก็ถูกเยอะถูกหมดด้วยมากเลยนะคะ
คือน้องเก่ง
เป็นคนหัวไวตั้งแต่เด็กเลยไม่เหมือนหนูนะคะ เพิ่งจะมาหัวไวตอนโตความหัวไวเลยค่ะหนูเป็นคนที่ไม่เก่งพละนะคะ
คือไม่มี คือ
แล้วก็ไม่เก่งเรื่องศิลปะหรือความคิดสร้างสรรค์หรือการปฏิบัติการประดิษฐ์พวกนี้นะคะข้ามกับน้องมะปางเปรี้ยวตัวเล็กเลยค่ะ
แต่ตรง
น้องมะปางเปรี้ยวคือน้องถนัดวาดรูปนะคะ คือน้องถนัดคือชอบวาดรูปมากๆนะคะ แล้วก็ชอบแข่งกีฬาชอบอะไรลูกไม้หล่นไกลต้น
ด้วย
แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกันค่ะ แม้แต่พี่น้องบ้านนี้ยังไม่เหมือนกันเลยค่ะ
คือตอนแรก
ก็ล้างจานยังไม่เสร็จนะคะ แต่ก็ต้องวางก่อนนะคะ
วางเอาไว้
แล้วก็ไปสอนน้องพาวนะคะ เพราะว่ามันจะค่ำก่อนเดี๋ยวน้องก็จะกลับบ้านบ้านน้องเสร็จแล้วนะคะ
การค่ะ
ก็จะมาล้างทำความสะอาดค่ะ ให้เสร็จนะคะ ต้องทำให้เสร็จต้มน้ำค่ะ
แล้วก็ค่ะ
เด็กๆอยากกินโอวัลตินนะคะโอวัลตินค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนช็อกโกแลตที่มันเป็นห่อสีฟ้าๆนะคะ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรค่ะ น่าจะดีมอนะคะ ดีมอขาวก็ค่ำไวมากเลยนะคะ
คือหน้าหนาว
5 โมงเย็นก็คือมืดแล้วค่ะ มืดแบบมองไม่เห็นแสงเห็นตะวันเลยค่ะหน้าร้อนนะคะ
ถ้าเป็น
ก็คือตรงกันข้ามเลยค่ะ 1 ทุ่มหรือ 6 โมงถึงจะมืดนะคะเสร็จแล้วนะคะ
อาจารย์เสร็จ
ก็จะนำจานมาเก็บมาจัดใส่ตะกร้าเลยนะคะ ก็เดินไปเดินมาเลยนะคะ
เด็กๆ
ก็ไม่ได้ตัดออกนะคะ ก็ทำแบบนี้เลยค่ะ เป็นธรรมชาติดีปางนะคะ
น้องมะป
ก็ช่วยทำงานเหมือนกันนะคะไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าตื่นขึ้นมาก็จะสอนให้น้องพับที่นอนจัดที่นอนของตัวเองตลอดค่ะ
เสาร์อาทิตย์
แม่ก็จะสอนแบบนี้ตลอดคือแม่สอนลูกบ้านนี้นะคะ ให้ทำงานทุกคนเลยค่ะ ทุกคนต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองจากจัดจานเก็บการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำก็เดือดได้ที่แล้วนะคะ
นะคะ
ก็จะมาเทใส่แก้วให้เด็กๆค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เด็กๆกินกันเองเลยนะคะ
ก็ไม่ได้มา
ดูนะคะ เพราะหนูก็ต้องไปทำงานบ้านทำงานอย่างอื่นต่อค่ะคือซนมากเลยค่ะ
เด็กคือ
ดูสิคะพากันมายืนหน้ากล้องนะคะ แล้วก็ทำท่าอะไรก็ไม่รู้ตูนอยู่นะคะ
ที่การ์
พาวกับมะปางนะคะ ก็พากันเล่นแบบสนุกเลยนะคะ เล่น3คนก็สนุกค่ะกลับแล้วนะคะ
พอการ์ตูน
ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่เล่น2คนก็ได้โอวัลตินนะคะ
เด็กๆกิน
ก็บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ คือเด็กๆก็ชอบกินนะคะเด็กหรอคะที่ชอบกินแม้แต่คนชงก็ชอบกินค่ะ
ใช่แค่เด็ก
แอบเอาไปกินแล้วอีกหนึ่งห่อแล้วค่ะ
ค่ำ
ลุงฝันก็มารับพาวกลับบ้านแล้วนะคะ
แม่จ๋า
ก็มาแล้วนะคะ แม่จ๋าก็มากับพ่อค่ะ มาตอนค่ำเลยมาหลายอย่างเลยค่ะ
ซื้อของ
ซื้อของมาทำกับข้าว แล้วก็มียำ มีขนมจีน มีขนมขบเคี้ยว
วันนี้จะมาทำตำส้มตำค่ะ ได้ส้มตำมาจากนะคะ
ลง
ลุงลงเอามาด้วยค่ะ
ค่ะ
คุณแม่มือโปรนะคะ จะมาตำส้มตำแซ่บๆให้กินด้วยค่ะวันนี้จะตำแบบใส่กุ้งสดเหมือนเดิมค่ะ
แต่
เหมือนตำกุ้งสดค่ะบวกปูดองเข้าไปอีกค่ะ กินกับข้าวแบบฟินนะคะ กินกับขนมจีนก็แซ่บๆค่ะคือกินเมนูตำมากเลยค่ะ
ช่วงนี้
ถ้าใครติดตามคลิปทุกวันนะคะ จะเห็นว่าทำเมนูตำทุกวันค่ะทำตำถั่วอยู่เลย
เมื่อวานยัง
วันก่อนก็ทำตำแตงนะคะ วันนี้มาทำส้มตำและกินดีนะคะ
ได้
นอกจากผัดกะเพราแล้วก็จะเป็นเมนูตำเมนูยำนี่แหละค่ะแม่จ๋าก็ตำอร่อยนะคะ
ฝีมือ
พ่อก็ตำอร่อยเหมือนกันค่ะ บ้านนี้ตำอร่อยทุกคนนะคะ แต่หนูต้องพิจารณาอีกก็แล้วแต่บ้านค่ะ
ที
ถ้ากินบ่อยๆนะคะ ก็อร่อยนะคะ มันก็อร่อยจากการปรุงค่ะกอนะคะ
มะละ
ก็ทำมาใหม่ๆแล้วค่ะ ก็คือมะละกอนะคะ แกก็สอยมาใหม่ๆเลย
ก็
ขึ้นรถมาเลยนะคะ แล้วก็จะมาขูดเส้นมะละกอ มะละกอก็คือมีความกรอบมากเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นก็อร่อยใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยนะคะ
ก็ค่ะ
จะไม่ใส่เยอะค่ะ เพราะมันจะกลายเป็นตำถั่วก็จะใส่แบบนิดดองที่ทุกคนได้เห็นนะคะ
นิดหน่อยๆ
ไม่ใช่ปูดองที่ซื้อมาเลยค่ะ บ้านนี้ไม่ซื้อปูดองที่ซื้อมานะคะ บ้านนี้ใช้แต่ปูดองที่จ๋านะคะ
ทำเอง
พ่อจ๋าเป็นคนหมักเองกับมือเลยค่ะ พ่อจ๋ารู้สูตรการหมักนะคะ บอกเลยอร่อยมากเลยค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้นานเก็บไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ
สามันค่ะ
แต่ก็คงไม่ถึงเพราะว่าคนจะกินหมดก่อนกันนะคะ
เหมือนค่ะ
ว่าปูดองจะอยู่ข้ามปีใหม่ไหม ไม่ใช่จะกินหมดแล้วหรอ เพราะว่าเหลือไม่กี่วันนะคะใหม่แล้วค่ะ
จะปี
แต่คนกินส้มตำนี่มันกินแข่งกับวันปีใหม่เลยค่ะ กินแข่งเลย กินจนกว่าจะถึงปีใหม่เลยหมดแล้วล่ะค่ะ
น่าจะใกล้
ปูดอง เพราะเมื่อเช้าก็เห็นพ่อซื้อปูมานะคะว่าก็จะมาทำปูดองค่ะ
พ่อบอก
แล้วก็จะทำอีกเมนูนึงไม่บอกนะคะว่าเป็นเมนูอะไรนะคะ
ยัง
คือบ้านนี้ชอบกินมาก แล้วก็ชอบกินมากๆ แล้วก็ทำบ่อยมากเลยนะคะ ถ้ามียังไม่ค่อยถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ
แต่ปู
ยังไม่เคยถ่ายคลิปนั้นนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาทำให้กินนะคะ ทุกคนรอติดตามคลิปนั้นได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นเมนูอะไรจ้ะนะคะ
ปู
เป็นเมนูจากปูนาค่ะใครเดาออกนะคะ
ค่ะ
หรือพอที่จะรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้มีเมนูอื่นแนะนำก็บอกได้นะคะ
ค่ะ
มีเวลาว่างนะคะ
ค่ะ
ก็จะทยอยทำให้ทุกคนได้ดูตำเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากค่ะ
ก็จะจัดใส่ถาดไว้เสิร์ฟเลยค่ะ แล้วก็จะมาเทยำนะทอดไข่ดาวให้น้องนะคะ
และก็ค่ะ
น้องจะกินไข่ดาวค่ะ ดูน้องสิคะนั่งกินคนเดียวไปก่อนเลยคนก็มากินข้าวแล้วนะคะ
ค่ะ
ของโปรดหนูก็คือขนมจีนค่ะ ถ้ากินส้มตำกินตำถั่วตำแตงไม่มีขนมจีนคือไม่อร่อยนะคะ
อร่อยนะ
แต่ว่าถ้าอยากจะให้อร่อยกว่านี้ก็ต้องกินกับขนมจีนค่ะ แล้วก็ กินถั่วกับกรอบกินกับผักดองค่ะ
แล้วก็
ส้มผักดองพ่อจ๋าทำเองเลยนะคะทำเองกับมือปลาร้านะคะ
ทั้งปลา
ไม่ใช่ปลาร้าตำส้มตำนะคะ ก็จะเป็นปลาร้าทำกับข้าวทำแกงประมาณนี้ แล้วก็มีส้มผักมีปูดอง มีส้มหมูอะไรพ่อจ๋าก็ทำเองค่ะ
พ่อจ๋า
รู้การทำอาหารมากเลยนะคะ แนะนำให้พ่อจ๋าไปประกวดพ่อจ๋านะคะ
เพราะไม่
เป็นคนชิมแล้วก็จะพยายามแบบรับรู้ว่ามันใส่อะไรลงไปด้วยอะไรลงต่างจากลูกสาวมากเลยนะคะ
แตกไปด้วย
ไม่รู้การเลยค่ะ ชิมไปอย่างเดียวกินไปอย่างเดียวรสชาติใส่อะไรก็ใส่ข้าวมื้อนี้ก็อร่อยมากเลยนะคะ
ใส่ไปเหอะ
กินส้มตำแบบจั่วๆเผ็ดๆค่ะ แล้วก็เมาท์มอยกันไปกับตาเพิ่งกลับนะคะ
คือยาย
ก็คิดถึงตากับยายมากเลยค่ะ ปกติแกก็จะนั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้ค่ะ คงจะได้กินส้มตำแซ่บๆด้วยกันถ้ายังไม่กลับไปหาแกนะคะ
กีก็โทร
แกก็บอกว่าแกก็อยากกินเหมือนกันนะคะ ก็เลยบอกว่าให้แกมาหา
ตอนมาอยู่ด้วยก็อยากจะกลับนะคะ ก็เพราะว่าไม่มีใครเฝ้าบ้านการ์ตูนก็ต้องแบบไปเรียนนะคะ ดังนั้นก็รีบอยากจะกลับ
พอกลับไปแล้วก็คิดถึงหลานค่ะ คิดถึงลูกคิดถึงหลานอยากจะมาหาใหม่ค่ะ
ไม่ต้องห่วง
อีก 2-3 เดือนได้เจอกันแน่ค่ะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดได้เจอกันแน่มื้อนี้กินกัน4คนนะคะ
ข้าว
ก็อร่อยมากเลยค่ะ น้องกิมอิ่มแล้วน้องก็จะไปดูทีวีนะคะ ก็นั่งกินกัน 3 คนข้าวเหนียวข้าวเจ้าเลยค่ะ
อันนี้กินทั้ง
กินมันรวมกันซะเลย แม่จ๋าก็กินข้าวเจ้า พ่อก็กินข้าวเหนียว ส่วนหนูกินส้มตำหลายวันติดกันแล้วนะคะ
ข้าวปุ้น
ตั้งแต่ยายมาจนยายกลับนะคะ ยายกับตาจะกลับก็ยังกินอยู่ค่ะ
อาหารมื้อนี้อร่อยเหมือนเดิมค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ